มีการเปิดเผยว่าแรชฟอร์ดครับยอมสละยศเสี่ย เปิดทางซบบาร์เซโลนาถาวรครับยอมลดค่าเหนื่อยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ รายงานจากสเปนครับบอกว่ามาคัสแรชฟอร์ดครับพร้อมที่จะลดค่าเหนื่อยเพื่อให้การย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาอย่างถาวรเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นนะครับ มาคัสแรชฟอร์ดเนาะกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในบาร์เซโลนาในการยืมตัวครั้งที่สองออกจากแมนยูกองหน้าคนนี้มีส่วนร่วมในการทำประตูถึงเจ็ดขอไปถึงสิบแปดครั้งจากยี่สิบสี่เกมให้กับบาร์ซ่านะครับในยุคของฟลิก ทางด้านของบาร์ซ่าเองครับมีออปชั่นที่จะซื้อขาดแรชฟอร์ดในราคายี่สิบหกล้านปอนด์ซึ่งแม้จะเป็นราคาที่คุ้มค่ากับฟอร์มปัจจุบันของแรชฟอร์ด แต่กองหน้าทีมชาติอังกฤษอย่างแรชฟอร์ดนั้นนะครับอาจจะต้องยอมประนีประนอมบ้างเพื่อให้การย้ายทีมสำเร็จรุ่ล่วงนะครับ สื่ออย่างสปอร์ตครับสื่อสเปนรายงานว่าแรชฟอร์ดพร้อมที่จะเจรจาลดค่าจ้างเพื่อให้สอดคล้องกับเพดานเงินเดือนของสโมสร เนื่องจากปัญหาทางการเงินของบาร์เซโลนานั้นเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ มีการอ้างว่าฟลิกเนี่ยต้องการเก็บแรชฟอร์ดไว้กับทีมต่อไปหลังจากจบฤดูกาลนี้ ขณะเดียวกันแรชฟอร์ดเองก็แสดงเจตจำนงอย่างชัดเจนว่าต้องการอยู่ต่อ สโมสรจากสเปนมั่นใจว่านักเตะวัยยี่สิบแปดปีอย่างแรชฟอร์ดนั้นจะปฏิเสธข้อเสนอจากทีมอื่นๆเพื่ออยู่กับบาร์เซโลนาของฟลิกต่อไป สัญญาของแรชฟอร์ดกับแมนยูนะครับจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบแปด อย่างไรก็ตามครับแรชฟอร์ดเนี่ยถูกปล่อยยืมตัวไปแอสตันวิลล่าเมื่อเดือนมกราคมที่แล้วก่อนจะย้ายมาร่วมทีมบาร์ซ่าในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าตอนนี้มีความสุขนะครับในการที่จะอยู่กับบาร์เซโลนาต่อไปนะครับอ่ะก็รอดูผลงานแล้วก็รอดูสุดท้ายแล้วจะจบกันได้ไหมนะครับสำหรับทางแรชฟอร์ดกับบาร์เซโลนา จะได้อยู่ด้วยกันสมใจอยากหรือไม่ก็รอติดตามอีกทีหนึ่งนะครับก็ตอนนี้ก็เหมือนประนีประนอมพร้อมที่จะลดค่าเหนื่อยของตัวเองนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับเพดานเงินเดือนของสโมสรบาร์เซโลนา สถานการณ์แรชฟอร์ดก็ถือว่าน่าสนใจนักเตะก็มีความสุขนะครับแล้วฟลิกก็อยากจะเก็บเขาไว้ด้วยอันนี้ก็ต้องยอมรับในส่วนนี้นะครับ โคตรจะเข้ากันเลยครับทางด้านของอันโตนิโอคอนเต้นะครับประทับใจพัฒนาการของราสมุส ฮอยลุนด์กองหน้าที่ยืมมาจากแมนยูนะครับ ถือว่าตอนนี้โอ้โหดีเลยอะนะฮะ คือใช้งานแบบ พัฒนาการดีแล้วก็ทุกอย่างกำลังไปได้สวยนะครับฟอร์มกำลังสวยงามเลยนะฮะ อันโตนิโอคอนเต้ครับผู้จัดการทีมของนาโปลีเอ่ยปากประทับใจผลงานของราสมุส ฮอยลุนด์ครับแข้งตัวยืมจากแมนยูเป็นอย่างมากนะครับตอนนี้ปลื้ม กองหน้าดาวรุ่งรายนี้ครับได้ย้ายไปร่วมทีมแชมป์อิตาลีก็คือนาโปลีเนี่ยซึ่งมีเงื่อนไขคว้าตัวร่วมทีมอย่างถาวรค่าตัวสี่สิบสี่ล้านปอนด์นะครับ นักเตะวัยยี่สิบสองปีอย่างฮอยลุนเนาะประสบกับช่วงเวลาที่ยากลำบากกับแมนยูซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะค่าตัวที่สูงถึงเจ็ดสิบสองล้านปอนด์ทำให้ความคาดหวังเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น อย่างไรก็ตามครับฮอยลุนได้รับคำชื่นชมจากคอนเต้อย่างมากเลยหลังจากทำสองประตูช่วยนาโปลีเอาชนะเครโมเนเซ่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา คอนเต้กล่าวสั้นๆพูดถึงฮอยลุนเขาบอกว่า ฮอยลุนเนี่ยเป็นผู้เล่นที่อายุยังน้อยมากเขาเพิ่งอายุเพียงยี่สิบสองปีเท่านั้นแล้วก็สามารถพัฒนาได้อีกมาก นับตั้งแต่ย้ายเข้ามาร่วมทีมเขาก็พัฒนาขึ้นจนกลายเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นในตำแหน่งนั้นเพราะเขาเริ่มเข้าใจตำแหน่งที่ถูกต้องในการเล่นการบังบอลในยามเข้าหาบอลหรือต้องถอยกลับ คอนเต้กล่าวเสริมว่า เขาเข้ากับทีมได้ดีมากในสไตล์ฟุตบอลของผมกองหน้ามีบทบาทสำคัญและก็พิเศษมากในภาพรวมและเขายังมีโอกาสพัฒนาได้อีกมากนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจชื่นชมของอันโตนิโอคอนเต้ในการชื่นชมราสมุสฮอยลุนนะครับ ฟอร์มกำลังไปได้สวยความมั่นอกมั่นใจอะไรต่างๆเคมีกำลังตรงกัน อ่ะก็ขอให้สร้างผลงานในระยะยาวอย่างดีที่สุดนะครับสำหรับราสมุสฮอยลุนนะครับ